ที่ใกล้เคียงนะครับก็ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ มังกรหยกนะครับมังกรหยกเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับแล้วก็ แม่ของเขาคือแม่วันใหม่คอกควายบ้านนนคูนนะครับก็คือเป็นพี่ชายของวันเจริญนะครับของน้ำไหมแล้วก็เป็นน้องของหยกขาว ของน้ำไหมตัวที่เสียชีวิตไปนะครับ ตัวนี้ขึ้นฟันสี่แล้วครับ ฟันสี่คู่พอหักฟันสามฟันสี่ก็ตามมาเลยนะครับวันที่โลกก็เลยไม่ได้ลงตอนนี้ก็ทำเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็ รีดน้ำเชื้อนะครับซึ่งซึ่งทางเรานะครับ ยังมีนโยบายที่จะ มอบน้ำเชื้อนะครับที่ท่านที่สนใจ นะครับท่านที่สนใจผมจะมอบน้ำเชื้อให้ปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ประมาณร้อยโดสนะครับ ถ้าสนใจตัวนี้นะครับผมให้ฟรีนะครับให้กับปศุสัตว์จังหวัด นะครับเกษตรกรต้องมารับจากเกษตรจังหวัดของนครสวรรค์ นะครับนี่ก็คือลูกของเขานะครับเมื่อประกวดประกวดสักครู่หนึ่งสิบเอ็ดเดือนนะครับเป็นลูกของมังกรหยก นะครับถ้า ทางเกษตร ปศุสัตว์จังหวัดมีถังน้ำเชื้อให้มารับจากผมได้เลยนะครับซึ่ง ตอนนี้ มังกรหยกสังกัดอยู่ที่เกตศิลป์ฟาร์มนะครับ อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้านะครับผมองอาจเกตศิลป์นะครับเจ้าของมูมูควายแคะ น่ารักใน TikTok นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าไปเยี่ยมชมนะครับขอบพระคุณมากครับ
ราคาราคาก่อนน้ำเชื้อ ราคาน้ำเชื้อ
น้ำเชื้อสิบห้าโดส ห้าพันครับ
สิบห้าโดสห้าพัน
ผสมจริง ห้าพัน รับประกันติดครับถ้าไม่ติดไม่รับตังค์ครับ
โอ้นะครับ
ขอบคุณครับ
มีบริการผสมนอกสถานที่ไหมหรือว่าต้องเอาไปที่ฟาร์ม
ต้อง ไปที่ฟาร์มที่เดียวครับไม่รับฝากนะครับ
อ๋อต้อง <laughs>
รับผสมจริงถ้าไม่ติดไม่รับตังค์ครับตรวจท้องค่อยจ่ายตังค์ครับใจแลกใจครับขอบคุณครับ
อ๋อ ครับผมขอบคุณมากครับ
นำควายเผือกนะครับมีชื่อว่าเจ้าสายฟ้านะครับอ่าฉายาในวงการนะครับอ่าก็ควายเผือกหน้าหล่อนะครับมีดีกรีในสนามประกวดนะครับสิบสองแชมป์นะครับหนึ่ง Reserve Grand Champ นะครับที่ราชบุรีและหนึ่ง Grand Champ สนามนครสวรรค์เมื่อปีที่แล้วนะครับอ่า Reserve Grand Champ กับแชมป์นะครับเป็นการชิงกับควายดำนะครับซึ่งควายเผือกตัวนี้สามารถเอาชนะควายดำมาได้นะครับ อ่าส่วน วันนี้นะครับเราก็ได้นำผลงาน นอกสนามนะครับคือ ลูกนะครับเป็น เกิดกับแม่บ้านๆนะครับดูแม่นะครับและดูลูกนะครับลูกอายุหกเดือนนะครับ นะครับก็ดูรูปทรงก็เหมือนยกพ่อไป ไปเลยนะครับแต่ว่าผิดแค่สีเฉยๆครับผมเพราะแม่เป็นสีดำนะครับแม่ก็ เกษตรกรทุกท่านก็คงจะมีกันเยอะนะครับแม่พันธุ์รูปทรงอย่างนี้นะครับเมื่อวานนี้เจ้าตัวน้อยนะครับลงแข่งในรุ่นฟันน้ำนมโอเพ่นนะครับซึ่งสามารถชนะรุ่นพี่ๆที่อายุสองปีกว่าเข้ามาได้ เหลือห้าตัวสุดท้ายนะครับได้ที่ห้านะครับจากสิบเจ็ดตัวนะครับสามารถชนะควายอายุสองปีกว่ามาได้นะครับ ครับก็ส่วนเจ้าสายฟ้านะครับ มีดีกรีเป็นแชมป์ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วนะครับในรุ่นควายเผือกฟันแท้สองคู่นะครับที่สนามจังหวัดสกลนครนะครับส่วนวันนี้นะครับเรามีน้ำเชื้อมาจำหน่ายใน ราคา ยี่สิบ หลอดนะครับ สามพัน บาทนะครับส่วนการรับผสมจริงของเรานะครับรับผสมจริงอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับรับประกันจนติดนะครับส่วน มาตรฐานเราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ยังยืนยันเกษตรกรท่านใดที่ ขาดตกบกพร่องเรื่อง กำลังทุนทรัพย์นะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยได้นะครับรอผลผลิตเก็บเกี่ยวมาจ่ายเราก็ยังให้เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องรถการขนย้ายไม่มีโทรบอกครับเรามีบริการครับเลยการให้ทางเกษตรกรเติมน้ำมันให้นะครับ ทางฟาร์มก็คงไม่มีอะไรมากครับก็ให้ดูผลงานเอานะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณครับอันนี้จากลาดยาวใกล้ๆนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับวันนี้ก็มีน้ำเชื้อเนาะอ่าไปติดต่อที่เต็นท์ได้เลยนะครับทั้ง ฟาร์มที่อยู่ในพื้นที่นครสวรรค์แล้วก็ที่มาไกลจากต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุทัยธานีเชียงใหม่นะครับ นะฮะก็ ใครสนใจก็เชิญนะครับที่เต็นท์นะฮะนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกฟาร์มมากครับขอเสียงปรบมือให้กับ ทั้ง ควายทุกตัวด้วยครับนะฮะ